สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมา ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยครับ วันนี้เพื่อนๆเรามา คุยเกี่ยวกับตลาดที่ผ่านไปนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับว่า ตลาดที่ผ่านมานะครับผม เราได้ซื้อใครกันมาบ้าง แล้วก็สรุปกันว่า เฮ้ยในตลาดแรกนะครับของกลุ่มทุน Ineos นะครับผมมันเป็นยังไง แล้วก็สำหรับใครที่ นะครับผมซีเรียสเรื่องของพวกนี้ก็ อย่าว่าผมนะครับผมแค่อยากเอามาคุยให้ฟัง แล้วก็สรุปให้ฟัง แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับออกความคิดเห็นว่าเฮ้ย มันโอเคหรือยังสำหรับตลาดแรกของ Ineos ครับ เรามาพูดถึงนะครับผมการเข้ามาของ Ineos ครั้งนี้นะครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับผมนะคือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเยอะมากนะครับผมเกี่ยวกับตลาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อนะครับผมแล้วก็การขายนักเตะที่ เราไม่ได้ใช้ออกไปเยอะมากเหมือนกันนะครับผมซึ่งหลักๆนะครับผมที่เห็นก็คือนักเตะที่เราไม่ได้ใช้ครับหลายๆคนที่โดนเปลี่ยนออกไม่ใช่โดนเปลี่ยนออกโดนขายออกแล้วก็โดนปล่อยตัวนะครับผมหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่หมดสัญญานะครับค่าเหนื่อยสูงนะครับหรือว่า คนที่ ผู้จัดการทีมไม่ใช้อะไรประมาณนั้นนะครับผม อีดิออส <coughs> ได้ปล่อยออกเยอะเหมือนกันนะเรามาดูแต่ละตัวครับทั้งขาเข้าและขาออกขาเข้านะครับผม ดูขาออกกันก่อนดีกว่าขาออกนะครับในปีนี้นะครับปีแรกของกลุ่มทุน Ineos เราสามารถปล่อยไปได้ถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตัว เราปล่อยได้13ตัว โดยทั้งปล่อยแบบไม่มีค่าตัวแล้วก็ปล่อยแบบยืม13ตัวเลยนะ สำหรับตลาดแรกเราปล่อยไปได้13ตัวสำหรับกลุ่มทุน Ineos ครับแน่นอนมันเป็นตลาดที่สำหรับผมนะคือปล่อยนักเตะแม่งโคตรเยอะเลยเว้ยแต่ก็มันมีคุณภาพบางอย่างที่พ่วงด้วยสัญญาต่างๆครับเรามาดูกันแต่ละตัวเนาะนะครับผมคนแรกสกอตแม็กโทมิเน่คนนี้ขายได้เยอะสุดเลยนะ ขายได้เยอะมากนะครับผม 30.5 ล้าน นะครับ 30.5 ล้านนะครับผมพ่วงด้วยสัญญาซื้อกลับพ่วงด้วยสัญญาที่ มีค่าเขาเรียกว่าไงนะส่วนแบ่งการตลาดในการขายต่อส่วนแบ่งในการขายต่ออีกนะครับผมไปที่นาโปลี30 ล้านครับแล้วก็เมสันกรีนวูดเนาะนะครับผม26 ล้านนะครับผม26 ล้านเลย ไปมาร์กเซยนะครับผม26 ล้านก็แน่นอนครับพ่วงด้วยสัญญาซื้อกลับนะครับแล้วก็พ่วงด้วยสัญญาส่วนแบ่งในการขายนะครับผมครั้งต่อไปของเมสันกรีนวูดด้วยนะครับ อารอนวานบิซาก้า 17.6 ล้านนะครับผมก็แน่นอนครับ ถือว่าขาดทุนนะสำหรับผม แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือวานบิซาก้าคือเขาไม่ได้อยู่ในแผนการเล่นแล้วณตอนนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นการปล่อยให้วานบิซาก้าออกจากทีมไปมันก็ถือว่าดีนะครับ วิลลี่คาโบล่านะครับดาวรุ่ง10ล้านปอนด์นะครับผมฮาร์ดิบราวน์นะครับผม 6.4 ล้านนะครับเป็นดาวรุ่งทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นได้กำไรจาก2ดีลนี้เต็มๆโดยรวมถึงสกอตแม็กโทมิเนด้วยนะครับ แล้วก็ อัลฟาโรนะครับอาวาโลเฟรนันเดสนะครับผมปล่อยไปที่6ล้านนะครับผมแล้วก็ ฟาคุโดเปเยสตี้6ล้านนะครับผมแล้วก็ดอนนี่ฟันเดเบก500,000อันนี้ผมคิดว่ามันถูกไปหน่อยนะแต่ก็มันพ่วงด้วย add-on ที่เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะครับผม อามูรีโฟซันนะครับผมปล่อยฟรีนะครับผม ราเฟลวารานปล่อยฟรีนะครับผมเจ้าหมากปล่อยฟรีนะครับผมแล้วก็ แบรนดอนวิลเลียมปล่อยฟรีนะครับแล้วก็จาดอนซันโชนะครับปล่อยยืมไปที่ เชลซีนะครับผม ทั้งฟรีนะครับผมทั้งปล่อยยืมถ้าไล่เรียงดูจริงๆนะคือเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยพอสมควรแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับผมทั้งราเฟลวารานทั้งเจ้าหมากนะครับผม ทั้งฟอร์ซันนะครับผมที่ปล่อยฟรีแล้วก็แบรนดอนวิลเลียมที่ปล่อยยืมมาหลายฤดูกาลแล้วนะ แต่ก็หมดสัญญาไปแล้วนะครับผมแล้วก็จาดอนซันโชที่ เราหารค่าเหนื่อยกันกับเชลซีอ่ะอันนี้คือเป็นดีลที่ดีมากนะครับผมสำหรับผมรวมๆแล้วนะครับผมฤดูกาลนี้นะครับผมตลาดแรกของ Ineos ได้กำไรมาไม่ใช่ได้กำไรดีขายได้นะครับผมที่103ล้านยูโรนะครับหรือคิดเป็นเลขปอนด์ก็คือ 86.7 ล้านปอนด์นะครับผมอันนี้คือที่ผมไปอ่านบทความมานะครับผม ขาเข้านะครับเราเซ็นเลนิโยโรนะครับ62ล้านนะครับผมมี อูกาเต้นะครับผม50ล้านมีมาไทเดลิก45นะครับผมมีโจซัวเซิร์กซีนะครับผม 42.5 ล้านนะครับผมมี มัสราอุย15ล้านนะครับมี ใครวะเนี่ย ซีโก้คอนนะครับผมไอเจ้าหนูบาลี <laughs> นั่นแหละนะครับผม 1.2 ล้านนะครับผมแล้วก็ได้เซ็นฟรีนะครับโอมิมาตินจากอาร์เซนอลนะครับผมแน่นอนครับ2ดิวหลังมันเป็นดิวดาวรุ่งนะครับผมเราอาจจะต้องรออีกสักประมาณปีหนึ่งหรือ2ปีถึงจะเห็นนะแต่ว่าถ้าดิวหลักๆ5ดิวนะครับผมก็คือใช้ได้หมดเลยก็คือมีมัสราอุยเซิร์กซีนะครับผมเดลิกนะครับ อูกาเต้โยโรพวกนี้คือเป็นนักเตะที่เซ็นมาเพื่อจะเป็นตัวจริงนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่เลนิโยโรนะตอนนี้คือเจ็บอยู่นะครับเซิร์กซีฟอร์มยังไม่ปังนะครับผมส่วนเดลิกช่วยทีมเยอะๆอูกาเต้เรายังไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งมาสำหรับมัสราอุยนะครับผมก็ดีสำหรับผมนะดีคือมันเล่นขวาแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากแต่ก็มันมีลูกหลุดลูกอะไรบ้างยืนตำแหน่งพลาดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมของแผนการเล่นของโค้ช ขาเข้านะครับปีนี้เราลงทุนไปที่ 215.7 ล้านยูโรนะครับหรือคิดเป็นเลขปอนด์นะครับ 881.27 ล้านปอนด์นะครับคือมันมีบางดีลที่เรา เซ็นมาแล้วผ่อนจ่ายมันมีบางดีลที่เราเซ็นมาแล้วบวกแบบ add-on แล้วก็ขอแบ่งจ่ายด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็มีดีลที่เป็น double deal นะครับผมดีมากนะสำหรับผมคือมันเป็นดีลที่ดีมาก อีกหนึ่งดีลที่ยังไม่เห็นที่เราคาดการณ์สำหรับอูกาเต้ก็คือการยืมมาก่อนแล้วก็เซ็นในปีหน้ามันไม่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะถ้าเกิดเราไปเซ็นฟรีในปีหน้างบประมาณในการซื้อปีหน้าของเราอ่ะมันจะลดลงเพราะว่าดีลของอูกาเต้ครับอันนี้คือฉลาดมากคือกลุ่มทุน EDOS อยากขายขาดอ่ะเอ้ยไม่ใช่อยากขายขาดอยากซื้อขาด ผมต้องซื้อขาดเท่านั้นนะครับผมแล้วเราก็ได้ซื้อขาดสำหรับอูกาเต้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตลาดแรกของ EDOS ครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยด้วยเงินลงทุนไปเกือบ200ล้านนะครับแล้วก็ขายได้ประมาณ100ล้านยูโรนะครับผมก็ สำหรับผมเองนะครับผมมันครึ่งต่อครึ่งอ่ะ มันจะมองว่าดีก็ดีนะมันจะมองว่าไม่ดีได้ไหมไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์ตลาดต่อๆไปด้วยนี่คือตลาดแรกเท่านั้นของกลุ่มทุน EDOS นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใจเย็นกันหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่แบบเฮ้ยนักเตะตอนนี้ขายเลยขายเลยอะไรประมาณนี้มันมีดีลที่ณตอนนี้คือเป็นกระแสมากก็คือดีลของคาเซมิโร่ไปกาตาใช่ไหมกาตาลาสลาย นั่นแหละกาตาขออนุญาตพูดเป็นกาตาแล้วกันนะครับมีดีลที่คาเซมิโร่นะครับ กาตาอยากได้นะครับผมแต่ก็มันมีผู้สื่อข่าวบางคนออกมาปัดแล้วนะครับว่า หมดโอกาส 100% ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากาตาจะได้คาเซมิโร่หรือเปล่าเพราะว่าตลาดบ้านเขามันยังไม่ปิดแล้ว ถามว่าเราขายให้ได้ไหมเราขายได้นะครับเราขายให้กับกาตาได้แต่เราซื้อใครมาเสริมไม่ได้อีกแล้วนะอย่าลืมถ้าเราปล่อยคาเซไปจริงๆนะครับเราต้องได้ตัวแทน นะครับผมที่จะยืนตรงกลาง มาแทน1ตัวแต่ณตอนนี้มันไม่มีครับถ้าเราปล่อยคาเซไปนะครับผมอูกาเต้แม่งโดดเดี่ยวเลยเว้ยคนเดียวทั้งฤดูกาลเลยนะมีเจ้าหนูมาลีเจ้าหนูทีมชาติมาลีคนหนึ่งอ่ะนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้ขนาดไหนนะครับไม่เหมือนกับคนที่เคยเล่นกับ ทีมใหญ่ๆมาแล้วอ่ะ เราต้องมารอลุ้นอีกนะครับสำหรับเจ้าหนูมาลีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆใจเย็นนะครับผมกับตลาดแรกของ EDOS แล้วก็ใจเย็นกับฟอร์มทีมนะตอนนี้ผมอยากให้เพื่อนๆแบบใจแข็ง <laughs> แล้วก็คอยเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับสำหรับคนที่เชียร์อยู่แล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่เชียร์ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใครที่ดูจนจบคลิปของเรา รบกวนหน่อยกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมแฟนผีทุกคนครับคอมเมนต์ พูดคุยเกี่ยวกับตลาดแรกของ EDOS ให้ผมหน่อย พอใจไหมไม่พอใจอะไรยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยฝากเพื่อนไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย